ครับเจ้าเงาะมาทำงานนะครับ เราก็มาเจอคุณยายเราขายขนมนะครับ หน้าร้านคุณยายมีหลายอย่างเลยนะครับ อันนี้คือกล่องยี่สิบบาทนะครับ ผม ยี่สิบบาทหมดเลยนะครับ ทุกอย่างครับ
จ้า
นี่ คุณยายเราทำ
เลือกเลย
เองฝีมือเองครับผม
เลยเหรอจ้าละพวงละพวง
แล้วคุณยายเราก็ทำขนมปากหม้อนะครับ เรามาดูกันครับเพราะเจ้าเงาะสั่งขนมปากหม้อนะครับ นี่เรามาดูคุณยายเราทำสดๆเลยนะครับ ผม กล่องเพียงยี่สิบบาทนะครับ ผมโอ้โหคุณยายเก่งมากเลย อันนี้ใส่อะไรนะคุณยายสีม่วงๆเขาเรียกอะไร
ดอกอัญชันค่ะ
อ๋อใส่ดอกอัญชันด้วยครับ ผมนี่
อัญชัน
คุณยายเราทำกล่องเพียงยี่สิบบาทนะครับ ผมหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ เอาสองกล่องนะครับ คุณยาย อ่า ขนม ขนมปากหม้อเอาสองกล่องแล้วนี่คือขนม อ่าสาคูไส้หมูนะครับ ผมมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับน่าทานไหมครับ หน้าตาน่าอร่อยมากลูกค้าของคุณยายเยอะมากเลยนะครับ ผม เพราะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ
มาซ้ายในวันนี้
เพียงยี่สิบบาท อันนี้เจ้าเงาะจะซื้อ
เกิน
ไอ้นี้ อ่า เจ้าเงาะเลือกแล้วหนึ่ง อ่า เลือกฟักทอง
เจบิว
นี่ดูหน้าคุณยายสิครับ
อืม
คุณยายคือแม่ค้าทำขนมเองขายเองนะครับ ขยันมากครับผม นี่ ไอ้นี้คือ สาคูไส้หมูมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับผมพี่ๆคนไหนจะทานอะไรบอกเจ้าเงาะมาได้เลยนะครับ น่าสนใจไหมครับผม นี่ ของอันนี้ทำแบบบ้านๆเรานะครับ คุณยายขายในชนบทนะครับ ไม่ต้องเช่าที่นะครับผม เป็นไงบ้างครับ หน้าตาน่าอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ กระปุกเพียงยี่สิบบาทนะครับผม หมดถูกเลยครับผม เจ้าเงาะดีใจมากเพราะเจ้าเงาะชอบทานขนมหวานนะครับผมดูครับ โอ้โห หน้าตาน่าอร่อยมากแล้วเรามาดูวิธีทำขนมหม้อแกงของคุณยายนะเออขนมปากหม้อของคุณยายนะครับผม นี่คุณยายเราเก่งมากเลย นี่ทำเองฝีมือเองนะครับผมนักเลงพอนะครับ คุณยายเรา ความสามารถสุดยอดเลยนะครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ นี่คุณยายเราทำแล้วนะครับ นี่คือขนมปากหม้อนะครับผม โอ้โห หน้าตาน่าอร่อยไหมครับพี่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 ๆคนไหนสนใจ เออตามเจ้าเงาะมาเลยนะครับ เออตามเจ้าเงาะมาดูว่าเป็นยังไง ว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหน นี่เรามาดูคุณยายทำออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับผม นี่ครับ โอ้โห สีสันน่าอร่อยสุดๆเลยนะครับผม อันนี้กล่องละสิบบาทครับ อันนี้กระปุกเล็กนะครับผม แล้วจะมีกระปุกใหญ่ เออ กระปุกใหญ่ นี่เห็นไหม มีหลายขนาดให้เราเลือกนะครับผมเป็นยังไงมั่งครับ พี่ๆคนไหนอยากทานอะไร คอมเมนต์บอกเจ้าเงาะมาได้เลยนะครับ โอ้โห เจ้าเงาะโคตรโชคดีเลยนะครับเพราะเจ้าเงาะชอบทานขนมหวานนะครับผม โอ้โห แล้วก็ฟักทองเชื่อม อันนี้เพียงกล่องละยี่สิบบาทนะครับผม ดูดูหน้าตาของเขาครับผม นี่แล้วเราก็มาดูวิธีคุณยายทำขนมปากหม้อกัน เป็นยังไงครับ พี่ๆคนไหนสนใจ เอาไปทำขายได้เลยนะครับผม เจ้าเงาะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ แล้วเจ้าเงาะจะพาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่น้องต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคุณยายทำขนมปากหม้อต่อนะครับผม นี่วิธีทำของคุณยายเปิดหม้อมาแล้วนะครับผม นี่ อันนี้คือดอกอัญชันนะครับ เรามาดูกันคุณยายเราตักใส่ไปทีละอันทีละอันนะครับผม คุณยายโอ้โห เก่งมากๆเลยนะครับ ดูแล้วทำสะอาดด้วยนะครับ ผมน่าทานมาก โอ้โห สุดยอดสุดยอด คุณยายเรานี่เก่งมากๆเลยทำตรงนี้เลยนะครับ ผมโชว์ตรงนี้เลย หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับ ผมดูครับ ขนมปากหม้อครับ ผมทำแบบบ้านๆเราทำแบบชนบทเรา แต่รสชาติอร่อยครับ คุณยายขายดีมากเลยนะครับ ผม นี่เรามาดูทำสำเร็จแล้วใส่กล่องไว้แบบนี้นะครับถ้างั้นคลิปนี้ เราง้อฝากไว้แค่นี้นะครับ ผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเจ้าง้อด้วยนะครับ สวัสดีครับ